อีกยัดอีกยัดอีกไปตัวชุบด้วยไปตัวชุบด้วย
ช่วยหน่อยสวย
มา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 ยัดหน่อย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 ตาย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 
ยัด MG ยัด MG ยัด MG ยัดยัดยัดไปยัดไปยัดยัดยัด
ปล่อยปล่อยปล่อยตายตายตายตัวชุบตาย
ยัดอีกยัดอีกยัดอีก
นี่กับผมกับผมมากับผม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 ตาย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 
กูได้เล่นเสียงกูหน่อยเล่นเสียงกูหน่อยเล่นกับกูหน่อยเล่นกับกู
เจมาเจเจยัดดิตาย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 เอาเพื่อนคนเดียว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 ตาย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 คนสองคนมึงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นตาย
เอาไว้เสาร์อาทิตย์ถ้าเธอว่างค่อยมาเสี่ยวกัน
มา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 
ก็บอกผมทีเธออยากได้ติปไปอมกินขนมฟรีเธอบอกชอบชายกอดอุ่นนะเธอชอบหุ่นมีผมมีแต่พุงกับดุนที่เธออุ่น
ตาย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 
อุ่นใจ
เพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
บอกอย่างนั่งหุ่นใดเธอบอกผัวเก่าเธอมันเล็กกระจิ๋วไป
ตาย
ต้มจิ๋วเธอก็เลยไม่ฟิลไง
ยัดไปเพื่อนยัดไปยัดไปยัดไปซ้อนให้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 ตาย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 เอาเพื่อนมาเพื่อนมาวงเดียวกัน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 เจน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 วงเดียวกัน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 ตาย
ไม่ได้มาหาชาละวันแบบว่าสดจีกูทำให้กะหรี่
เล่นด้วยกันเจนเจนเล่นด้วยกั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 น
โดนเบียดซอเสียด
ตาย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 
สวยสวยสวยหาเพื่อนเยอะหาเพื่อนเยอะ
หาเพื่อนเยอะหาเพื่อนเยอะหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนตาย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 
เยอะเรา
ปิดตัวชุบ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 
ไปวงกลับไปวงปล่อยชุบปล่อยชุบปล่อยชุบ
ตาย
กลับมาในวงที่เหลือกลับมาในวงเร็วที่เหลือปล่อยเขาลีไปก่อน
ไม่มีเสียคือเหตุผลที่ทำให้กูไม่มีเมีย
ตาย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 
ซาอุดิอาระเบีย
นี่มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันเจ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 นเล่นด้วยกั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 น
ระบบสจพันห้า
มามามาใส่เล่นด้วยกันดิใส่มายัดหน่อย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 
ไม่ต้องมาจบสอพอมึงคงเป็นได้แค่ตัวประกอบตัวเองก็คอคอก่อนมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวอ่ะหน้ามัน
ตาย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 
ต้องมาทำเป็นซ่ามันพระเอกในละครเมียมึงบอกว่ากูเด็ดแต่แอบเป็นตอนมึงนอนจัดในจุดแค่ทำไม่เสร็จไม่ให้นอนทำไม่เสร็จไม่ให้นอนบอกเป็นมึงไม่ต้องรอโถไอ้น้องไม่ต้องกังวลพี่ใส่ถุงไม่มีทองกูคือแวร์